หมอกดตรงนี้เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บครับ
อืมอ่าตรงนี้แล้วครับ
ไม่เจ็บครับ
อืมอ่าตรงนี้แล้วครับ
ไม่เจ็บครับ
คุณเสกสรร วงศ์พิกุลเชิญรับยาค่ะ นี่เป็นยาฆ่าเชื้อนะคะ รับประทานติดต่อกันจนหมดค่ะ ประมาณสองสัปดาห์นะคะ
ครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวหมอจะส่องกล้องนะครับแล้วขอตัดชิ้นเนื้อไปส่งตรวจนะครับเพราะสงสัยว่าก้อนเนื้อเนี่ยจะมีเซลล์มะเร็งอยู่หลังโพรงจมูก
เซลล์มะเร็ง
เคสของคุณนะครับเราจะเข้าสู่กระบวนการรักษา MDT Cancer นะครับไม่ต้องกังวลนะครับเรามีทีมแพทย์ที่ร่วมกันวางแผนการรักษาตามความต้องการของคนไข้นะครับ
ครับ
ครับกระบวนการรักษา MDT Cancer นั่นนะครับในโรงพยาบาลพญาไทหนึ่งนะครับผู้ป่วยทุกรายที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งของโรงพยาบาลพญาไทหนึ่งนะครับจะถูกส่งเข้าสู่คณะกรรมการ คณะกรรมการชุดนี้เนี่ยเราเรียกว่า MDT Team นะครับหรือคณะกรรมการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งเพื่อการรักษาโรคมะเร็งอย่างครบวงจรของโรงพยาบาล นะครับคณะกรรมการชุดนี้จะทำหน้าที่ในการที่จะกำหนดแผนในการรักษาผู้ป่วย ซึ่งแผนที่ว่านั้นเนี่ยจะเป็นแผนเฉพาะตัวและครอบคลุม สำหรับในการรักษา คณะกรรมการจะทำหน้าที่ในการกำหนดเทคโนโลยีที่จะใช้สำหรับผู้ป่วย กำหนดขั้นตอนในการรักษาซึ่งจะส่งผลที่ดีที่สุดของผู้ป่วยในการกำหนดทั้งเทคโนโลยีและขั้นตอนนั้นเนี่ยจะมีการคำนึงถึงโรคที่ผู้ป่วยเป็น มีการคำนึงถึงระยะของที่ผู้ป่วยเป็น ขณะเดียวกันนั้นวัตถุประสงค์ที่เราต้องการที่จะให้เกิดก็คือเราต้องการที่จะให้ผลการรักษาที่ดี นะส่งผลต่อการหายการพยากรณ์โรครวมทั้งคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้ป่วย คณะกรรมการชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยศัลยแพทย์ด้านมะเร็งนะครับอายุรแพทย์ด้านมะเร็งนรีแพทย์ด้านมะเร็งนะครับแพทย์ทางรังสีวินิจฉัยแพทย์ทางรังสีรักษาพยาธิแพทย์นะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชพันธุศาสตร์นะครับนักโภชนาการนักจิตวิทยาและจะประกอบไปด้วยอีกหลายสาขาวิชาชีพซึ่งจะรวมเข้าสู่คณะกรรมการชุดนี้คณะกรรมการชุดนี้จะมีส่วนร่วมทั้งในเรื่องของการกำหนดแผนแล้วก็การรักษาผู้ป่วยในการที่เราดำเนินการรักษาผู้ป่วยมะเร็งโดยการใช้ MDT Team ในปัจจุบันเนี่ยนะครับในแง่ของทางการแพทย์นะครับเราก็พบว่าผลการรักษาของคนไข้นั้นมีผลการรักษาที่ดีนะครับเราได้มีการติดตามผลการรักษาของคนไข้ตั้งแต่ต้นไปจนกระทั่งตลอดทั้งชีวิตของคนไข้โดยคณะกรรมการคณะกรรมการจะมีการนำผลการรักษาคนไข้แต่ละคนเข้ามามีการวิเคราะห์นะครับเราก็จะพบว่าผลของการรักษาที่เราได้ทำโดย MDT Team นั้นเนี่ยมีผลการรักษาที่ดีนะครับโอกาสที่จะมีโรคกลับมาของมะเร็งพบได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นโดยที่เราประเมินได้จากโรคที่อยู่ใน stage เดียวกันนะครับว่าในภาวะปกตินั้นเนี่ยจะมีโอกาสที่จะมีผลกลับมาเท่าไหร่นะครับกับภาวะที่เราใช้ MDT Team นอกจากนี้แล้วเนี่ยในแง่ความพึงพอใจของผู้ป่วยเราได้รับความตอบสนองจากผู้ป่วยว่าผู้ป่วยมีความพึงพอใจ เวลาที่เราจะมีการวางแผนในการรักษาโรคมะเร็งเนี่ยนะครับเราจะอนุญาตให้ญาติหรือผู้ป่วยเข้ารับฟังนะครับแผนในการในการวางแผนรักษาของเราเพราะฉะนั้นผู้ป่วยและญาติสามารถที่จะซักถามสามารถที่จะ บอกถึงความต้องการของผู้ป่วยนะครับแล้วก็ซักถามสิ่งที่ยังค้างคาในใจของผู้ป่วยนะครับเพื่อจะทำให้เราเราสามารถจะวางแผนแล้วทุกอย่างเป็นไปความต้องการของผู้ป่วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งที่ที่เราพบว่าผู้ป่วยมีความพึงพอใจตรงนี้นอกจากนี้แล้วเนี่ยผู้ป่วยหลายคนเมื่อรับทราบว่าโรงพยาบาลจะมีการวางแผนในการรักษาโดย Multidisciplinary Team หรือ MDT Team เนี่ยผู้ป่วยมีความมั่นใจว่าเขาจะได้รับการวางแผนที่ครอบคลุมนะครับเพราะฉะนั้นผู้ป่วยก็จะมั่นใจในการที่จะรับการรักษาโดยผ่าน MDT Team